สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะ หรือไม่ก็จะมาแจกซีดนะคะ รีวิวไปด้วยแจกซีดไปด้วยนะคะ แจกซีดแม่มดนั่นเองนะคะพอดี เราป่วยนะคะ ก็เป็นหวัดนะ แล้วอากาศก็เย็นนะคะ ตอนนี้ นะ อากาศเย็นจัดเลยนะคะ เดี๋ยว อันนี้นะคะก็เลือกเป็นสกรีนใหม่นะคะ สกรีนของเราเองนะจะเป็นเพชรนะคะ เป็นผู้หญิงนะ ใครมองเป็นผู้ชายในบ้านแล้วนะคะ โอเค ก็กดเข้าไปในอันนี้ เล่นนะคะ 1.1.7.2 นะคะ เดี๋ยวพิมพ์ชื่อก่อน พิมพ์ชื่อไปว่า พิมพ์ชื่อไปเลยนะ จะพิมพ์ว่า เดี๋ยว แล้วก็ตามด้วยวงเล็บนะคะ ตามด้วยวงเล็บนะ เสร็จแล้วก็ พิมพ์ชื่อซีดนะคะ111หาย หายอ่ะนะ <coughs> ป่วยนะ เดี๋ยว แล้วพิมพ์อยู่ตรงนี้นะคะ ก็พิมพ์ชื่อซีไปเลย แบบนี้นะคะ สร้างดาบเลย ก็นะคะ ถ้าคำไหนนะคะที่พูดจาไม่ เรียบร้อยไม่สุภาพนะคะ ก็ ขออภัยด้วยนะคะพอดี ยังไง เราเป็นคนนิสัยแบบนี้อยู่แล้วนะคะ หรือติดมาจากเพื่อนก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเพื่อนที่โรงเรียนจะพูดบ่อยมากนะคะ เราต้องใช้คำรุนแรงกับเพื่อนซะมั่ง นะถ้าพูดบ่อยก็ไปก็ไม่ดีหรอกค่ะถ้าพูดบ่อยนะคะต้อง จะเป็นต้องตบปากนะคะ ลมเย็นมากเลยนะคะหนาวยังไม่กล้าอาบน้ำเลยเนี่ย แล้วขออนุญาตเปลี่ยนก่อน โอเค เดี๋ยวเรียบร้อยนะคะ ก็ตามจริงนะคะ เราเกิดมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เกิดมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็จำเป็นนะที่ต้องลอยไป ดูน้ำตรงนี้นั่นไง จะเห็นแล้วนะคะ จะเป็น กระท่อมแม่มดนะคะ ก็มีของใหม่มาตั้งเยอะเลยนะคะ ของของเรานะคะ ที่มาใหม่นะคะ มาใหม่ตั้งเยอะนะ คงไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยว สงสัยนะคะว่านี่มันเป็นอะไร ไอปลาตัวนี้นะคะ ไอปลากระโห้ ให้ตาย คลิปปล่อยมันไปเถอะ นะคะ มาดูที่กระท่อมแม่มดกันมั่งนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นยา จะบอกนะคะว่ายาเนี่ยมันใช้อะไรทำ เดี๋ยว <coughs> อย่างเช่นใช้เป็นยาสีนี้แล้วกันนะคะ เฮ้ย บ้าแล้วไง สักเชี่ย มันตกมาทำไม พอดี ขุดลึกเกินไปมันก็เลยพลาดนิดหนึ่งเข้าไปไหม แล้วก็ใช้น้ำยานี่แหละใส่ลงไปเลย นะคะ ก็จะได้เป็นน้ำยาแบบนี้นะคะเฮ้ยแม่มดบ้าแม่มดบ้าแล้วว่าแม่งไม่มีที่ปรุงยาสัตว์จิบหายกา ก็ สา นะคะ ไฟ พอเรามาที่ไรเราต้องจำเป็นที่จะต้องเนี่ย ปิดให้มันทุกครั้งนะคะ แล้วไอ้เจ้าแม่มดนี่อาจจะโอเคเรื่องของมันเข้าไปไหนก็เรื่องของมัน เอาไอ้ creeper มันมาได้ไงคะเนี่ย นะ <coughs> โอเคนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบก็กดติดตาม ถ้าใครไม่ชอบนะคะ ก็ไม่ต้องกดก็ได้ นะคะ เพราะว่า เราก็แบบไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปเท่าไหร่นะคะ ก็ นะ จะพูดอะไรล่ะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ยัง อ่ะเข้ามาก่อน เดี๋ยวเราจะแนะนำอะไรนะคะ อันนี้คือการแนะนำนะคะ แนะนำว่า ตอนที่ แม่มดนะคะ ให้ใช้เป็นอันนี้ แล้วก็ไข่แม่มดนั่นเองนะคะ โอ้ยลมเย็น แล้วค่าตัวเก่าออกนะคะ พอดีเราอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็ เย็นไปตามเคยเนาะ ไล่ มันออกจากแม่ ออกไปเหี้ย เดิน ตายแล้วก็ดีแล้วก็จะจบอิสระ พอดีอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ อยู่ที่อะไรนะ โตเกียวนะคะ มาโตเกียวนะคะ แล้วเขาจะ เราไปเลือกห้องพักนะคะ เขาจะมี ห้องพักให้ มาก่อนแรกนะคะ ให้ เราเนี่ย ไม่หมดแล้วก็ปิดประตูแบบนี้ แต่มันจะต้องหายตัวได้นะคะ เชื่อสิรับรอง ค่ะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ลาจริงแล้ว